หนูก็ไปฝัน ฝันว่าหนูเดินถนนเหมือนกันเขาเรียกซื้อของ แบบเหมือนคล้ายๆห้าบาทจ้าสิบบาทจ้าอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ในฝันน่ะ ได้ยินว่าเจ็ดสิบสามบาทกับสิบสามบาท อาจารย์อาจารย์เข้าใจที่หนูพูดใช่ไหม
อืม
หูว่ามันแว่วไม่แน่ใจว่าเจ็ดสิบสามบาทหรือสิบสามบาท <laughs> ตอนเดินเขาเรียกซื้อของอะจ๊ะ หนูก็เลย นึกในใจว่าเอ๊ะเราฟังแฟนเพจฝันถึงเรามากไปหรือเปล่านะคะนะ หนูก็เลยตีมาเป็นเจ็ดสามค่ะแล้วก็หนึ่งสามค่ะ นะ เจ็ดสิบสามบาทหนูได้ยินว่าเจ็ดสิบสามบาท แต่หนูก็ไม่มั่นใจว่าเจ็ดสิบได้ฝันนะว่าเจ็ดสิบสามบาทหรือสิบสามบาท อืม ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะแฟนเพจนะคะ ว่าเจ็ดสิบสามบาทหรือสิบสามบาท งวดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขสูตรบ้างนะคะเลขสูตรเนี่ยนะคะ เลขสูตรเนี่ยนะคะ อ ของเราเนี่ยนะคะยี่สิบสี่งวดเนี่ยโดยประมาณในผิดประมาณ สี่ถึงห้า งวดนะแฟนเพจนะคะเลขเด่นงวดนี้คือนะคะเจ็ดและแปดเป็นเลขเด่น เจ็ดและแปดเป็นเลขเด่นจะที่รักจ๋าใครที่ฟังหนูอยู่นะที่รักนะคะนะพิมพ์ให้หนูหน่อยนะเจ็ดและแปดมา เจ็ดและแปดมาเป็นเลขเดินเร็วนะแฟนเพจรหัสปอปาหกสิบแปดจ้ะ ปฏิทินแจกฟรีรหัสปอปาหกสิบแปดเด้อแฟนเพจเด้อ นะ เลขปฏิทินงวดนี้ นะเผยก่อนเผยก่อน ฮะแอบโชว์บอกกันบ้างบอกกันนะคะ ทันไหมอาจารย์เห็นเห็นไหม ได้ไหมสูงสูงพอไหม
พอพอพอ
ปฏิทินแจกฟรีค่ะนี่ เลขปฏิทินค่ะ พี่แคปไปดูนะจ๊ะ
เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์
นี่นะเลขปฏิทินแจกฟรีจ้ะ แฟนเพจแคปไว้นะต่อไปเป็นยาสีฟัน นะใช้ดีแฟนเพจ หนูจำกัดที่หนูจำกัดไม่ใช่อะไรจ้ะ
ที่ทุกคนดูอยู่ณขณะนี้นะครับนะ มันได้ แตกเรียบร้อยแล้ว แล้วมันแตกตรงไหน เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับนะ
อันนี้เราเราเดี๋ยวเราขึ้นเป็นเลขแตกเลยเนาะอาจารย์เนาะส่วนเลขกลับพี่ๆเขาได้ไปอยู่แล้วเนาะนะ
ครับ
พี่จ๋า ต้องบอกไว้ก่อนนะคะสำหรับตัวเลขที่เรา ให้พี่ๆในวันนี้นะคะนะด้านบนนั้นเป็นเลขสูตรค่ะ นะส่วนแท่งธูปเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าเลขเลขเสี่ยงทาย เนื่องด้วยแฟนเพจของหนูเนี่ยมีหลากหลายบางคนชอบเลขตัวเดียวชอบเลขเด่นนะจ๊ะ หนูก็คำนวณสูตรสูตรให้นะใครที่ชอบเด่นก็ซื้อเจ็ดและแปดเป็นเลขเด่นนะแฟนเพจนะงวดนี้นะคะส่วนใครที่บอกว่าอาจารย์ หนูชอบเลขสามตัวท้ายรางวัล รางวัลใหญ่ หนูก็มีเน้นให้คือสี่สองเก้าระวังกระดกเป็นสี่สองหกนะหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ เก้าเจ็ดแปดระวังกระดกเป็นหกเจ็ดแปดอันนี้เป็นสามตัวท้ายรางวัลใหญ่เป็นสูตรการคำนวณโอกาสความน่าจะเป็นจ้ะที่รักจ้ะ
อาจารย์ขามี มีแฟนเพจขอแอมพูด้วยนะคะ
ได้จ้ะได้จ้ะต่อไปนะคะบางคนบอกอาจารย์หนูไม่ชอบเลขสามตัว โอกาสเปอร์เซ็นต์มันไม่สูงเท่ากับสองตัว หนูก็เน้นสองตัวให้บางคนชอบสูตรสองตัว นะใครชอบสูตรสองตัวก็ซื้อแต่สองตัวนะสองตัวก็จะเป็นเจ็ดสองเจ็ดห้า สามศูนย์ เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นะ แล้วแต่แฟนเพจชอบบางคนบอกว่าไม่ชอบเลขคำนวณสูตร อาจารย์ชอบเลขจุดเสี่ยงทายเลยดีกว่า เรามาพึ่งดวงกันอย่างไงนะจ๊ะพี่จ๋านะคะก็ จุดธูปเสี่ยงทายให้สามีหนึ่งแท่งภรรยาหนึ่งแท่งจุดมานานมากแล้วนะพี่จ๋านะคะ นะก็ขอให้หนูกับอาจารย์ชัดมีโอกาสเป็นสะพานบุญให้กับแฟนเพจอีกนะที่รักนะคะ นะใครเข้ามาหนูโขกคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราค่ะ
อ่ะมาแล้วนะครับเก้าห้าสามสุดปัง เก้าห้าสามโอ้โหที่จริงแล้วแปดห้าเก้า เก้าห้าสามเลขสามกับเลขแปดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
ใช่หนูกำลังจะบอกอาจารย์อยู่ใช่
ถูกไหม เขาบอกว่าเป็นเลขตัวเดียวกันอ่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวดูวิเคราะห์ไปด้วยกันนะอาจารย์จะให้ดูตอนนี้เลขออกมานะครับอ่า ครบแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูเลข ที่ปัจจุบันนี้อาจารย์ช่วยดูกันหน้าจอครับในขณะนี้
จ้ะ จ้ะ
นะเดี๋ยวอีกสักของอาจารย์สักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะขึ้น
จ้ะ
อ่าเราเรามาดูวิเคราะห์กันครับตอนนี้เลขธูปที่อยู่ใน อ่าฐานตั้งธูปอยู่ตอนนี้นะครับนะ เลขที่แท่งแรกก็คือแปดห้าเก้า
จ้ะ
เลขที่สองคือเก้าห้าสามทุกคนดูการแตกของธูปงวดนี้คือแตกแบบ เป็นสัญลักษณ์ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน
แตกเถิดเทิงเลยนะ
ดูดูลักษณะการแตกกันอาจารย์
ห้าเก้ามาแหลงอาจารย์
หน้าห้าเก้าห้าเก้าเก้าห้านะมาแรงเนาะ
ห้าเก้าสามเก้า เว้ยแต่เลขสวยทั้งหมดเลยนะแฟนเพจนะอันนี้นะปัจจุบันนะแฟนเพจนะคะ เลขที่ให้แฟนเพจดูนี่คือที่อยู่ที่เราณปัจจุบันเนี้ย แตกอ้าและแหงอย่างนี้เลยจ้ะพี่จันนะคะก็ขอให้ สาธุขอให้หนูได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญให้กับแฟนเพจอีกนะจ๊ะขอโอกาสให้เราได้มีโชคหมู่ร่วมกันนะจ๊ะแฟนเพจจ๋านะคะขอให้เราได้เฮงๆปังๆด้วยกันนะฮะน้ำอีก
แปดห้าเก้า เก้าห้าสามนะครับแล้วก็แตกแบบ แตกแตกแบบสวยด้วยนะ แตกแบบสวยด้วยนะ
จ้ะ แตกสวยเลยล่ะ
เออ เลข